And I want to see the sunrise and your sins just be new. Light it up. Oh, no. That's but you'll never be alone. be with you from test be with you from to time. ําหรับลูกค้าทา่านใดที่จะไปไหนมาอย่าลืมมาแวะหาพวกเราในเดอเรามีโปรโมชั่นแบบจัดเต็มสุดพร้อมนบของแฟของแถมแบบจัดเต็มทุเลยมาาหาท่นอยู่ ไโอ้ f c เรอะนอกจากจะมีโปรโมชั่นแบบจัดเต็มแล้วเ้ายังมีสิ่ที่พิเศษในลูกค้าหลากหลายเพรว่า,าจะเป็นซื้อสินค้าประเภทไหนก็ได้ในเจ็ดพับห้าเซ็ตกีมต่อหนึ่งใบบินแถมทำดีขนาดทำหน้าฝนกัดยูนี่ได้ขนาดเซาแอด,น,ด New. นิ้วมีให้เลือกถึงสองลายซื้อครบแล้วก็อ,อย่าลืมเอาใบบินมาแล้วคันโฮมเด้อะ และนอกจากนั้นเขายังมีโปรโมชั่น <Okay. S 1> เมนูเย็นออคาเฟ่ขนาดเส,สองอ่อนจากปกติ9,900กีบและ32,000กีบเฉพาะ3มื้อนี้วันที่6ค่ะ8เนาะลดเหลือเพียงจอกละ,ะ2,000กีบเท่านั้น และไผ่ที่มากกินโคกเนอะเฮายังมีโปรโมชั่นซื้อเครื่องมกราฟขนาด16อ่ออรสชาติเด็ดก,ก็ได้เนอะเฮานี้ให้เลือกตามรสชาติโดยจะเป็นสตรอเบอรี่สไป์และโคกเนอะปกติ2จอก2 8พันกีเหลือกเพียง2จอกแาลีพันกีเท่านั้น นอกจากในห้างเซเล่นเขาจะมีโปรโมชั่นแบบจัดเต็มที่สุดแล้วบูธสินค้าหนาห้างของอพวกเขาเนาะเก้าบูธก็มีโปรโมชั่นแบบจัดนักจัดเต็มบูกแพรกันใครที่ไกลไปไกลมาก,กับพ่อแม่หาพวกเขาได้เด้อบอกเลยว่าซื้อหนึ่งได้กระเป๋าสิบอย่างแน่นอน Only Baby, I'm not running from the casualties Cause no matter but it's not bad for me

We can do this, yeah, yeah. yeah, yeah. we will you yeah, so yeah. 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 we, we can't to be happy. Yeah. All right, we can't to be

สบายดีสบาดีสำหรับพเท่าใดที่ไก่ไปไก่มาอามาแวะหาพวกเขาได้เยอะเขาเตรียมโปรโมชั่นจัดเสร็จแบบิเศษสรออลยามาเลมาเลยายยาเล ก็เรียนคิวเป็นกลุ่ะไปแล้วเลือกกะ i up.